ชนิดของโรงเรือนในการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับสำหรับโรงเรือนในการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับเราแบ่งออกได้เป็น3ชนิดตามช่วงอายุ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไก่ในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะยิ่งไก่ไข่หรือไก่พ่อแม่พันธุ์ซึ่งเราเลี้ยงไก่อายุประมาณปีครึ่งถึง2ปีเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการแบ่งโรงเรือน นะครับโรงเรือนประเภทที่1ก็คือโรงเรือนกกนะครับโรงเรือนไก่เล็กนะครับ Brooder House นะครับเป็นโรงเรือนที่ใช้สำหรับการเลี้ยงไก่ที่เป็นลูกไก่เล็กนะครับก็เลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 5-6 สัปดาห์ นะครับอันนี้นิยมใช้ในการเลี้ยงไก่ไข่ในระยะไก่เล็กนะครับ เป็นโรงเรือนสำหรับเลี้ยงลูกไก่เพียงอย่างเดียว ข้อดีของมันนะครับก็คือ การเลี้ยงไก่ผมยกตัวอย่างนะครับการเลี้ยงไก่ไข่กับการเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับก็คือไก่เล็ก ก็คือไก่0 ถึง 6 สัปดาห์เขาเรียกว่าไก่เล็กนะครับไก่ไข่กับไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ไก่รุ่นก็คือ6สัปดาห์ไปจนถึง18สัปดาห์หรือ6สัปดาห์จนถึง20สัปดาห์อันนี้แล้วแต่นะครับถ้าเป็นไก่ไข่6ถึง18ถ้าเป็นไก่พันธุ์6ถึง20อันนี้คือไก่รุ่นแล้วก็ไก่ระยะให้ไข่ นะครับแบ่งเป็น3ช่วง ทีนี้โรงเรือนไก่เนี่ยครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับมันแบ่งเป็น3ช่วงเหมือนกัน นะครับโรงเรือนไก่เล็กโรงเรือนไก่รุ่นโรงเรือนไก่ไข่แล้วทีนี้เนี่ย ระบบในการเลี้ยงไก่ มันก็จะมีอยู่ระบบที่1ก็คือ เลี้ยงไก่เล็กเลี้ยงไก่รุ่นเลี้ยงไก่ไข่แยกกันคนละโรงเรือน ระบบที่2ก็คือไก่เล็กไก่รุ่นอยู่ในโรงเรือนเดียวกันแล้วไก่ไข่แยกต่างหาก ระบบที่3คือเล็กรุ่นไข่ อยู่ในโรงเรือนเดียวกันก็คือเกิดมาเสร็จปุ๊บมึงมาอยู่ในโรงเรือนเนี้ยเสร็จสุดท้ายก็คือมึงจับขายอยู่ในโรงเรือนเนี้ยนะครับอันนั้นคือระบบการเลี้ยง เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาตรงนี้ โรงเรือนแบ่งเป็น3ชนิดตามอายุก็คือโรงเรือนไก่เล็กนะครับ brooder เป็นโรงเรือนที่ ใช้สำหรับเลี้ยงลูกไก่อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ที่จำเป็นก็คืออุปกรณ์ในการกก ในโรงเรือนอื่นจะไม่มี อุปกรณ์ให้น้ำอุปกรณ์ให้อาหารจะต้องมีขนาดที่พอเหมาะสำหรับลูกไก่ เหมาะสำหรับลูกไก่เท่านั้น นะครับไก่แต่ละช่วงอายุเนี่ยนะมันมีขนาดที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ความเขาเรียกว่าความต้องการอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ข้อดีนะครับข้อดีก็คือสามารถที่จะกกลูกไก่ได้มากโดยไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงไก่ในระยะไก่รุ่นหรือระยะไก่ไข่นะครับเพราะว่าพอมันโตขึ้นมาเราก็ย้ายโรงเรือน นะครับ แต่มันมีข้อเสียนะครับก็คือว่าในการย้ายโรงเรือนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับการย้ายที่อยู่แต่ละครั้งเนี่ยมันจะเกิดความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายไก่แต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของภูมิคุ้มกันของโรคมันจะลดลงแล้วโอกาสในการติดเชื้อมันก็จะสูง แล้วก็การเจริญเติบโตมันก็จะชะงักลงมานิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์หรือ2สัปดาห์แรกหลังจากที่เราย้ายไก่ไป นะครับ โรงเรือนแบบที่2ก็คือโรงเรือนไก่รุ่นนะครับ Grower House นะครับใช้เลี้ยงไก่ตั้งแต่อายุประมาณ6สัปดาห์ไปจนถึง18สัปดาห์ นะครับ อันนี้จะย้ายไก่เข้ามาที่โรงเรือนหลังนี้ประมาณอายุประมาณ 5-6 สัปดาห์นะครับเพราะนั้นในโรงเรือนไก่รุ่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ให้น้ำอุปกรณ์ให้อาหารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับถ้าเทียบกับ โรงเรือนไก่เล็กนะครับแล้วอุปกรณ์ที่มันไม่มีก็คือ เครื่องกบมันไม่มี นะครับ ใช้เลี้ยงไก่ตั้งแต่อายุ6สัปดาห์ไปจนถึงอายุประมาณ18สัปดาห์แล้วค่อยย้ายไปยังโรงเรือนไก่ไข่ เพราะนั้นโรงเรือนไก่รุ่นเนี่ยมันก็จะมีแค่อุปกรณ์ให้น้ำอุปกรณ์ให้อาหารแค่นั้นเอง ทีนี้โรงเรือนแบบที่3นะครับก็คือโรงเรือนไก่ไข่ นะครับซึ่งโดยปกติเราจะย้ายไก่รุ่นไปยังโรงเรือนไก่ไข่ที่อายุประมาณ18สัปดาห์นะครับไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้เพราะไก่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไข่ที่อายุประมาณ18สัปดาห์นะครับบางฟาร์มก็ย้ายไปที่อายุ17สัปดาห์นะครับเพราะนั้น ตามทฤษฎีก็คือประมาณ18สัปดาห์นะครับย้ายไปก่อน นะครับ เราสามารถที่จะย้ายก่อนหน้านี้ได้แล้วโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะครับมันก็จะมีโรงเรือนที่เลี้ยงแบบปล่อยพื้น กับโรงเรือนที่เลี้ยงแบบ ขังกรงมี2ระบบ นะครับ